ที่ทุกท่านเลยนะคะ อัปเดตงานภาคบ่ายฟ้าร้อง อ่าตอนนี้สายลมก็พัดพาไปแล้วนะคะ เหลือ อ่าแดดออกนะแดดออก อันนี้ติดลบนะ ติดขอบนะที่มุงอลูซิงเมื่อวานนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะวางมือลุงช่างนะคะ นาหลาน
แต่ต้องถอดไฟแผ่นของนี้
ติดหลบมาก็ทำให้ดูสวยขึ้น นะคะทำให้ดูสวยขึ้นมากเลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่กว้างมาก จอดรถนะคะแล้วก็สามารถ วางของวางอะไรได้เยอะเลยนะคะค่ะหลบฝนหลบอะไรนะคะ
เพราะว่าตัวนี้
หลบฝนเข้ามาด้านใน หลังจากฝนตกนะแดดก็ออกนะแต่ยังมี เสียงร้องนะของท้องฟ้าร้องมาอีกแล้วเราไม่รู้นะคะว่าจะตกตอนไหนอีก นะตอนนี้ไฟก็ดับด้วยนะคะไฟยังไม่มานะคะ แต่เผอิญนะลุงได้ชาร์จไฟนะคะ
ยังมือ อ่ะอันนี้หนีบหนีบปลายมา หนีบปลายขอบที่มัน ที่มันจีไอ้
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ยูโรนะคะ พอดีว่า ซื้อทุเรียนนะคะมาให้กับลุงช่างนะคะแล้วก็ทีมงาน YouTube นะคะจ้ะ ได้ทานกันแล้วก็ได้ นำไปฝากกับน้องน้ำมนต์ด้วยนะคะเพราะว่าน้องโอมก็ ไม่ค่อยชอบทุเรียนเท่าไหร่นะคะจากป้าแตนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะก็น้องน้องน้ำมนต์นะคะ เอ็นก็กินไป น่าจะสองภูมั้งคะโอ้โหนะ เอียนเลยนะพี่น้อง <laughs> นะคงจะไม่อยากไปหลายวันเลย <laughs> คือถ้าได้กินแล้วก็ ให้ได้ได้กินแค่นั้นนะ ไม่ได้เลย อืม เราต้องหลบออกนะว่า เราเจอยางมะม่วง เดี๋ยวเราไปดูมุมนั้นบ้างนะทุกคน อ๋อท้องฟ้าร้องแล้วไปชบแล้วเหรอฟังสิ โอ้อ่ะเดี๋ยวให้ดูมุมนี้บ้างนะ เอฟ ซี นี่ก็จะเป็นติดหลบด้านข้างเนาะ อืม
น้ำ
เรามาดูความกว้างนะของที่จอดรถ นะ
ท่านนี่ผมสุดท้ายเราดิ่ง จะดิ่งลง
โอ้กว้างมากเลยนะ
การที่การที่
อ้าวเราไม่ได้ใส่หมวกมาเหรอเนี่ย เออ เหลือมามืดเลยค่ะ
จะลากกันสิบห้าเมตรเอง เพราะข้างหน้าก็สิบสองเมตรแล้ว ตัวนี้ก็หก แปด สิบแปดตัวนี้หก ยี่สิบสี่
เรามีโก้
พอเมื่อวาน
งานเก่งนะทุกคนทำได้หลายอย่าง
เมื่อวานคิดใส่แต่ข้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้คิดใส่ข้าง กับคิดใส่แต่ข้าง ไม่ได้คิดว่าจะใส่ข้างหน้าไง ทีแรกนะ ก็เลยสั่งมามัดเดียวฝั่งละสิบสองนะมันสิบห้าเมตรเกษตรสามเมตร ไม่อยากให้มันเหลือเยอะ ไปมาถ้ามันใส่ก็ต้อง ไม่ใส่ ทางมันจะสวย
หัวแจกหล่นหัวแจกไง
แฉกมือแฉก อ้าว
ด้ามเหล็กใส่ การเหล็กสองเชื่อมใส่ตรงนั้นแล้วก็ยิง แต่แปรแต่ละแปร
อืม
กินกาแฟง่วง
<laughs>
กาแฟไม่ถึง
กาแฟไม่ถึง
เรื่องปกติเฮาหาของมัน
<laughs>
เพราะว่ากินกาแฟได้ถึง
น้องชายพี่ยูโรแซวลุงช่างกินกาแฟหาว
ที่ อากาศมันแบบ อ้าแบบอากาศ
นะ ลุงช่างก็พักผ่อนน่าจะไม่เพียงพอนะ นะเมื่อคืนแทนที่จะไปถึงโอ้ขึ้นไลฟ์เลยเนาะ <laughs> มีไลฟ์อีกนะ
สามทุ่มไม่ไร
อืม
เห็นคนอื่นเขาไลฟ์กันอ้าวไลฟ์กันหน่อย
โอ้สามไลฟ์เลยนะเมื่อวานเนี่ย
นี่คือกาแฟกาแฟสด บดเอาแต่น้ำมันน้ำเดียวทิ้ง
ไฟนะคะก็ยังไม่มานะคะไฟยังไม่มาเลยไฟยังดับอยู่
ขายสั่งกินกาแฟ
นะแต่ว่า เขาชาร์จนะคะ
รู้ว่าเม็ดกาแฟมีความ
ก็เลยยังมี เครื่องมือในการทำงานอยู่นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าชาร์จแบตเตอรี่ไว้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ชาร์จก็คงจะยังไม่ได้ทำ คงยังไม่ได้ยิงตรงหลบนี้นะคะ
ค่ายเบิร์ดแล้วบ่มึง
ก็ขอบคุณ เอฟซี
ค่ายเบิร์ด
นะคะ อ่าก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากเลยนะคะ อัปเดตนะในการติดหลบด้านบนนะคะของอลูซิงค์นะคะ นะเพื่อกันความคมนะคะแล้วก็ความสวยงามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดี